เพื่อนๆใครมีรอยย่นระหว่างคิ้วนี้บ้างนะคะก็เกิดจากที่เราอายุมากขึ้นนะคะแล้วก็การใช้นะคะ แสดงสีหน้าแล้วก็ความเครียดนะคะก็ทำให้เกิดรอยย่นบริเวณนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ชอบศัลยกรรมก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบ ศัลยกรรมชอบแบบวิธีธรรมชาติก็มาลองดูนะคะ ดูท่านวดแบบธรรมชาตินะคะหลังจากเราล้างหน้านะคะล้างหน้าด้วยนะคะโฟมไหมทองตัวไหมทองเนี่ยมันจะมีเซลิซินนะคะช่วย มีกรดอะมิโนใกล้เคียงกับผิวมนุษย์นะคะสำหรับคนแพ้ง่ายเลยใช้ดีนะคะหลังล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย บางทีเนี่ยเขาทำเป็นเบสเครื่องสำอางนะคะเพราะว่า มันจะชุ่มชื้นนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็นะคะพอทาเสร็จเรียบร้อยละเราก็มาดูท่านวดท่าที่หนึ่งนะคะท่าที่หนึ่งเราทำนิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามือโป้งจับตรงขมับนะคะก็นะคะจับลูดไปถึงขมับ นะคะท่าที่หนึ่ง ทำสิบครั้งค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีนี้ตรงนี้นะคะถ้าใครไม่อยากรูดอย่างนี้นะคะจะสามารถใช้แบบนี้ได้นะคะ นะคะ ค่ะ ท่าที่สองก็คลึงขมับนะคะ คลึงขมับให้ทั่วเลยนะคะทั้งขมับบนขมับล่างท่าที่สามค่ะท่าที่สามนะคะใช้มือ กด ดันขึ้นนะคะ กลางคิ้วแล้วก็ห่างคิ้วนะคะข้างนี้ก็ ค่ะเป็นหนึ่งครั้งนะคะ สองแล้วค่ะนะคะ สาม ห้า ค่ะ แล้วท่าที่สี่นะคะท่าที่สี่ก็ นะคะ ไล่ไปถึงตีนผมเลยนะคะทำห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วลากลงมาถึงนี้นะคะ ตอนนี้เลย นะคะ ค่ะก็เนี่ยค่ะเป็นท่านวดเบื้องต้นพอทำเสร็จแล้วนะคะก็กลับมาทำเริ่มต้นใหม่ได้อีกนะคะก็จะทำช่วงเวลาว่างหรือว่าจะก่อนนอนก็ได้เอาที่สะดวกนะคะลองดูนะคะแบบวิธีธรรมชาตินะคะอย่าปล่อยให้ สะสมไปเรื่อยๆมันก็จะย่นไปเรื่อยๆนะคะดูแลนะคะแบบธรรมชาติลองดูนะคะ